สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเรียนรู้กันต่อนะคะ ทำไมประโยคถึงมีความสำคัญในชีวิตประจำวัน และช่วยในการสื่อสารของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อย่างไร เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ประโยคช่วยทำให้การสื่อสารสมบูรณ์ การใช้ประโยคที่ถูกต้อง ช่วยให้การสื่อสารได้ครบถ้วน ทั้งการบอกว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน และอย่างไร ถ้อยคำกลุ่มใดที่เรียนกันแล้วขาดเสียหนึ่งไป จะทำให้ความหมายไม่สมบูรณ์ และเกิดความกำกวมได้นะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราพูดแค่ว่า เด็กน้อยวิ่ง จะฟังดูแล้วเหมือนไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราพูดว่า เด็กน้อยวิ่งเล่นในสวนอย่างสนุกสนาน นี่ล่ะค่ะ สมบูรณ์ขึ้นนะคะ มาต่อกันข้อที่สองกันค่ะ ประโยคช่วยจัดระเบียบและจับใจความ ประโยคถูกใช้ในการรวบรวมเนื้อหา หรือข้อเท็จจริงให้เป็นระเบียบ และออกแบบการนำเสนอข้อมูลอย่างมีโครงสร้าง เริ่มจากประธาน ตามด้วยกริยา แล้วก็กรรม และมีส่วนขยายมาเรียงแบบนี้ จะทำให้การวิเคราะห์เนื้อหา การวิจารณ์ข้อคิดเห็น และการเสนอความคิดเห็นได้อย่างสมเหตุสมผลมากขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนอ่านหนังสืออย่างตั้งใจ เห็นไหมคะ มีโครงสร้างที่ชัดเจนทีเดียวเลยค่ะ ข้อที่สาม ประโยคสะท้อนความคิดอย่างเป็นระบบ การเขียนหรือพูดโดยใช้ประโยคจะช่วยแสดงความคิด ความเข้าใจ และให้ข้อมูลที่มีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอธิบาย เช่น น้ำเดือดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส หรือการบรรยาย เช่น ท้องฟ้ายามเย็นสีส้มสวยงาม หรือแม้กระทั่งการรายงาน เช่น นักเรียนสอบผ่าน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ ข้อที่สี่ ประโยคเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ภาษาค่ะ การเข้าใจชนิดและโครงสร้างของประโยค จะเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้วิชาภาษาไทย และช่วยพัฒนาทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ ประโยคก็เหมือนตัวเชื่อมทักษะทั้งสี่ด้านเหล่านี้ค่ะ ถ้าเราเข้าใจประโยคดี ทักษะทั้งหมดก็จะดีตามไปด้วยนะคะ มาสรุปกันค่ะ การใช้ประโยคที่สมบูรณ์ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของภาษาอย่างเดียว แต่เป็นรากฐานสำคัญสำหรับการคิด การสื่อสาร และการพัฒนาทักษะในทุกด้านของชีวิตเลยนะคะ เปรียบเสมือนรากของต้นไม้ ถ้ารากแข็งแรง ต้นไม้ก็จะเติบโตได้ดี ประโยคก็เช่นกันค่ะ ถ้าเราใช้ประโยคสมบูรณ์ การสื่อสารของเราก็จะมีประสิทธิภาพค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้ความสำคัญของประโยคกันไปแล้ว หวังว่าเด็กๆทุกคนจะนำไปใช้ในการสื่อสารประจำวันได้นะคะ แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ พบกันใหม่กับบทเรียนหน้าค่ะ